กับผมนะครับในรายการ Talk cce นะครับ
แมวแมว มายัง อีหงเต็มเลย
มนมน
เว้ยอะไร
มือนี้เขาสิไปใส่ครับ
มือนี้ไปสูงมาก
มนไปไหนเหรอวันนี้
สู้ปลา สูปลา
หมอ
ไอ้คนเมา
เขาเขาสูงตัว
ไอ้ตัว ไอ้ตัวคนเมานี่
คุณเมียผมหรือเปล่า
แม่งได้แอคได้ไง
หายหมวดสัวแม่ง
เยส เยส
ไอ้เกียแม่งได้ยับ
อยู่กับทรงโลก้านะครับ
แล้วการนะครับวะ แล้วการนะครับวะ
เป็นโลกาน้ำพ่อบอ
แม่งก็เหมือน แม่งก็เหมือนเกิน
หยา
มึงก็เหมือนเกินอ่ะ
แล้วการนะครับวะ
เหมือนยัง
ยาวอ่ะนะ มึงคนเป็นโลกกา
เบิร์ดกูโปดิ
เยส พี่กัปตันทำอะไรครับ
เขาจะไปสูบมาครับ เขาจะไปสูบมา
เอาละฮะตอนนี้เรากำลังติดตามบ่าวมนนะฮะ
เล่นเลย
บ่าวมนจะทำอะไรครับ
ซักว่าวครับ
เขาจะพากันไปสูบมาครับ
สู้ปลา
เออว่าผมเอาอยู่เว้ยมือเลย
ก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วนะฮะ อืม
ก็ วันนี้นะครับเป็นเลิกงามยามดีของพระบุญมีละคุณ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูบ่เห็น
ฮะ
นี่ตากูเห็น
ตาบอดเอ้ย ดูคนโง่นะครับดูดิโง่ขนาดไหนก็ดูเอานะครับ
มึงก็เกรงใจกูบ้างเฮียด่ากูเบาๆหน่อยไอ้เฮีย
อุ้ยหัวหน้าตก
นั่น ไอ้บอลเลย
ตกว่ะ
เอ้า
เอา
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 เอา เอา แล้วฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพะวงเชียอะไรไม่รู้
มึงอย่าเอาฟังกูมึงดูสภาพกูก่อน
โคตรมืดเลยเหรอวะ โอ้โคตรมืดเลย ตายหมดเลยตายหอดสันหลังนะตายหมดเลย
ตายตายบักอะไรตาย
หอดสันหลังแล้วนะ
ปั๊มเลยนี่ฮะ
ตาย
อันนี้ตาย
ตาย ตาย
หมอหมอลูกเป็นหมอ
กูไม่เห็นรอดดับ
โอ้อันนี้แม่งบสนมาสิเร็วอีสากูเอาอย่างเดียวกูนั่มไว้อย่างเดียวสิเร็วอีสากูบสน กูนั่มอย่างเดียวมึงสิตื่นบ่ตื่น
กูว่าบน่ารอดว่ะกูดูจากทรงแล้ว
ปั๊มจะตื่นร้อยโล
แห้ง
บัส
คือคือคือเครื่องกลางๆมาได้ป่ะครับ
กระแดะครับ
เครื่องกลางๆมาได้
กระแดะ มนครับรู้สึกไงครับ
เฉยๆครับ
เอ้ย
แอคหน่อยละกัน
คุกเข่าสองข้างก็ได้แล้วคุกเข่าสองข้าง ดังๆทางนั้นกับเขาเจ็บอยู่นี่นะดังๆ โอเคโอเค
มันรู้สึกไงอ่ะ
โดดไป น้องฮี number one in the world
ว่ายังไงฮะ
ซิวๆฮะจิบหัวเข่าด้วย
โอ้ย
ครับภูมิใจกับผมอยู่ครับ
สิบเก้า
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ลงไปมุดบ่อน้ำต่อได้ห้าครั้งมือไม่ต้อง
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูยืนเฉยๆเนี่ย
Yes sir, yes sir, yes sir.
มึงโคตรแสบตาเลย
มันหมดแล้ว
โอ้โหคิดเอาด้วยกันเลย
โอ้โหมึงกินไปสอง
เลนวาย เลนวายง่ายอยู่แล้ว เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
จะเข้าแล้วครับเนี่ย
ไก่ผัดซีครับ
เย็ดเท่ อร่อยน่าดู
น่าดูดมากเลย
โอเค เดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะเออ
เอาจากป่าที่รถน้ำท่วมไปเท เออเห็นไหมการที่เราไปเพาะเองเนี่ยมันไม่ขึ้น ตรงนี้ไม่เอาง่ายไป เออ ตรงหนึ่งครั้ง เยี่ยมเออ สองครั้งตกกี่ครั้ง ถ้าผมบอกตกสองครั้งตกกี่ครั้ง อ่าตกสามครั้งตกกี่ครั้ง เยี่ยมมากเอาเอาจริงนะครับใครทำผิดเชิญหน้า เออเราจะไม่เล่นซีซัวกันต้องเล่นครั้ง อ่า
บอครับบอครับบอบ
อันนี้ทดสอบทดสอบ อ้าวต้องเล่นครั้ง Nope. โอ้โห ผู้ใดตกผู้ใดก็ยกมือขึ้นเอาเลยครับ คนขี่โกงครับ เอาครับผม เนี่ยครับต้องมาหนึ่งครั้ง นะนะครับเออมาครับเชิญครับเอาทันทีครับผมมาสวนครับเออ อ่าเอาครับเอาเอาเอาเออเยี่ยมครับ มาสองครั้ง ต้องมาหนึ่งครั้งอ่าเออ เออไหวครับไหนครับไหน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 
เกือบแล้วนี่
มาครับมาเออ เออขาวเยี่ยมโอ้ยสุดยอด มา ห่างเห็นไหม คนน่ะคนน่ะโอ้โหสุดยอด ผมมาน้ำกันในแก่งนี่เนาะ อายุอ่ะสองมือหนึ่งครั้ง ต้องมาสองครั้งต้องมาสามครั้ง ต้องมาหนึ่งครั้ง อ่า อ่า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ปากนกปากนก ปากนกอยู่ นี่ปากนกนะ สามสี่นกเอ๋ยตาดาวดินออกหากิน
เย้โคตรพิโอ
กลางทุ่งนาชาติ ไอ้นกทำมีจอกระเดาดินเพียงถึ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 งเอ้าเพียงถึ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 ง หมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าทุกคนนั่งลงเชิดทุกคนนั่งลงอ้าวตบมือดังๆเชิดตบมือดังๆอ้าวตบมือดังๆเชิดตบมือสูงๆอ้าวตบมือสูงๆอ้าวตบไปทางซ้าย ให้เจ้าไปทางขวา เอาหุ่นลาหุ่นลา เอาหุ่นลาหุ่นลา แล้วเรามาเป่ายิงชุบ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ชุบชุบชุบ ชนะยืนขึ้น ชนะยืนขึ้น
ความศรัทธาความมั่นใจ
ยืนขึ้นชนะยืนขึ้น ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาเอ้าก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาเอ้ายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงไปหมีแพนด้าหมีแพนด้าเอ้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าตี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  โอเคนะครับข้างล่างครับอ่าแถวแรก
กัปตันรู้สึกยังไงครับ ฮะ
กัปตันรู้สึกยังไงครับ
แถวแรกยืน
รู้สึกอายครับที่แพ้คนอย่างพี่
แถวที่หนึ่งยืน แถวนี้แถวนี้ยืนครับอ่า
กัปตันรู้สึกยังไงครับ
เตะเนิบๆยาวๆนะครับอย่าดิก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 นะครับยิ่งดิกยิ่งเหนื่อยนะครับเตะเนิบๆยาวๆให้ถึง นะครับ
สวัสดีครับพี่มน
หายใจนั่งกับท่าน
พี่มนทำอะไรเออ
เอามุดฝ่าน้ำก่อนห้าครั้ง
ไม่ผ่านเลยพี่มนทำไมผ่านล่ะ
มุดฝ่าน้ำก่อนห้าครั้ง
พี่มนทำไม่ผ่านล่ะ
เฮ้ยให้หัวพี่น้ำสิ ให้หัวพี่น้ำสิ
กัปตันเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
ชิวครับทำได้ทุกอย่างแล้ว
มือ
พี่อะได้เท่าไหร่แล้วพี่อะ
บ่ได้เลย มนเป็นไรเออ
นั่งงอมดิเฮีย รอเฮียอะไรล่ะ
เฮียสั่งง
ห้าครั้ง
ไม่ได้จะจ้างไอ้เฮีย
มือจับที่ขอบสระเหยียดแขนให้ตึง
เฮ้ยมนทำอะไรที่นี่วะ
สักว่าว
เฮ้ยทำอะไรวะวัยรุ่น
ซักว่าวครับ มื่อนี้เขาจะไปสูบหมานะครับ
เสียงดังกว่า
สูบหมาครับ
สู้ป่า สู้ป่า
สูบหมา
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 เศร้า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 
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สนุกครับ
สนุกเหรอครับ
สนุกมากเลย แล้วก็เหนื่อย
ใส่ซ้ำ มนเอาใส่กระโดด
ไอ้มน
มื้อนี้เราจะมาสูบหมา
เอาละฮะตอนนี้ทั้งสองคนก็หลับกันแล้วนะฮะโคตรเงียบเลย อ๋อกัปตันจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ครับ เพิ่งตื่นครับ